เนี่ยเนี่ยเต็นท์แบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเต็นท์เหมือนเป็นกระโจมแล้วด้านในเป็นเต็นท์แบบเนี้ยแล้วเป็นแอร์ด้วยนะเพื่อนๆนะเนี่ยเตียงใหญ่เตียงใหญ่ โอ้โหสนุกสนานเล่นไล่จับกันในสระน้ำนะโหสนุกสนานมาก เฮ้ยเราใครถอดกางเกงเนี่ยฮะเฮ้ยเกงใคร ถอดเสื้อเสื้อนึกนึกว่าใครแอบแก้ผ้าโถ่เอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆ
ไปครับเพื่อนๆอยู่กับช่องมินิฟินเฟอร์ครับวันนี้เรามาเที่ยวที่แกลมเมอร์พัทยากันนั่นเอ
ตอนนี้เราอยู่ที่แกมเบอร์พัทยานะนี่มันเป็นแบบบ้านสไตล์แบบเป็นอะไรเป็นไง
ง
เป็นเต็นท์ใช่ไหม
แบบเป็นเต็นท์เป็นเต็นท์
เป็นเต็นท์เป็นหลังๆเลยมีทั้งหมดแปดเต็นท์แปดหลัง
ซึ่งตอนนี้เป็น
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมินิฟินเฟอร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะนี่ดูดิร่มรื่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเต็นท์แบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเต็นท์เหมือนเป็นกระโจมแล้วด้านในเป็นเต็นท์แบบเนี้ยแล้วเป็นแอร์ด้วยนะเพื่อนๆนะเนี่ยมีทั้งหลังใหญ่หลังเล็กนะ แล้วมีสระสระน้ำด้วยเนี่ยนี่มีสระน้ำอยู่ตรงกลางด้วย โอ้เฮ้ยนี่มีหอคอยไม่ได้หอคอยโอ้ย
เพราะนั้นเราไม่รอช้าไปดูห้องของเรากันเลย
อ๋อมินี่บอกพาไปดูเต็นท์ของเรากันเลยนี่นี่ ไหนโอ้โหนี่มีทางเข้าแบบนี้ด้วยเหรอโอ้ไฮโซไฮโซ
Okay.
นี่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 ทีสองทีสอง นะ
กระบองเพชร
โอ้มี กระบองเพชรด้วยโอ้โหโอ้นี่มีที่นั่งชิลด้วยเนี่ย อ๋อมีมีแบบจากุชี่จากุจากุชี่โอ้โหแบบอ๋อแบบเหมือนแบบล้างตัวเล็กๆนะอ่า อ่าสามสองหนึ่งนี่ลูดลูดเข้าไปแล้วอ่าเดี๋ยวตามมินินเข้าไปดูข้างในเต็นท์กันนะครับ ไหนอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันกว้างมากไม่เด่น เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งทดสอบเตียงเฮ้ยโอ้โหทดสอบเตียงครับโอ้ไม่ไหวแล้วอ่าทดสอบเตียงขอ ขอสองทีขอสองทีโอ้นี่กว้างกว้างนะ โอ้โห เตียงใหญ่เตียงใหญ่ขออีกทีนึงอีกทีนึง โอ้โหสนุกสนานเฮ้ยนี่แอร์แอร์
แล้ว ไอ้จิ๋ว
แอร์ แอร์ เฮ้ยนี่เหมือนแอร์บนห้อง เหมือนแอร์ในห้องตามโรงแรมงั้นเลยอะแต่เขามาใช้ในเต็นท์นะโอ้ยเย็นเย็นเย็นนะเนี่ยเฮ้ยนี่มีอะไร
รวยแล้วสะบัดแล้วรวยแล้ว
นี่ชุดชากาแฟอยู่ในหีบนะโหดูดีไซน์เจ๋งอะ
กระเป๋าผม
โอ้โห
ก็มี
อะไรอะ อะไรอะไร
password Wi-Fi
โอ้นี่มี Wi-Fi ด้วยครับโอ้โห
ฟรีมั้งอ่ะ
พวกเรารอดตายแล้ว
นี่
อะไรอีกเหรอ
เราไม่ตายเนี่ยนี่
ยังไม่จบอีกเหรอ
water water
water ไม่ใช่ water โถ่เอ้ย
water
เฮ้ยมินินแล้วปวดอึทำไงอะปวดอึห้องน้ำหายไปไหนเฮ้ยมันในเต็นท์อะ ไม่มีห้องน้ำหรือเปล่าเขาลืมให้มา
อยู่ข้างหลัง
ไหนไหนไหน
นี่
เอามีห้องน้ำนะเพื่อนๆนะนี่เห็นไหมเดินออกมานอกเต็นท์มีห้องน้ำแบบนี้เลย อ๋อนี่ห้องห้องน้ำห้องส้วมห้องส้วม นี่อาบน้ำตรงนี้นี่มี rain shower อีกแล้วโอ้โหชอบชอบชอบ นี่ฝักบัวแบบนี้เลย มินินพามาดูสระว่ายน้ำนะเพื่อนๆนะนี่นี่ โอ้ยนี่สระว่ายน้ำเล่นได้นะนี่นี่มีโซนเด็กใช่ไหมเนี่ย นี่โซนตื้นโซนเด็ก นี่โซนผู้ใหญ่โอ้ยนี่ฝนกำลังลงด้วยนะ นี่โอ้ยสวยโอ้ยหนูยาวไปนู่นเลยนี่มีที่นั่งด้วย นี่มีเก้าอี้นั่งด้วยนะแบบไว้นั่งแบบ จิบน้ำกินดิ้งดื่มอย่างนั้นนะโอ้โห ดีสวยงามสวยงาม The Pattaya Glamper นะนี่นี่นี่
Okay.
มิติใหม่แห่งการนอนเปื่อน
มิติใหม่แห่งแห่งการนอนเต็นท์นี่บรรยากาศแบบนี้เลย เล่นไล่จับกันในสระน้ำนะโหสนุกสนานมาก นี่ตอนนี้ปุนเป็นปุนเป็น นี่ปุนโอ้ยปุนไวมากอ่ะ ปุนเป็นนะปุนเป็น <laughs> วงแตกโอ้ยปุนไวไวมาก โอ้ยวงแตกเลยโอ้โหไวมากอ่ะปุนอ่ะ เอาใครอ่ะ โอเลี้ยวเหรอโอเลี้ยวเป็นโอ้ นี่พี่กีตาร์เป็นนะครับตอนนี้กำลังไล่ไปแล้วโอ้โหนี่ว่ายน้ำเก่งกันทุกคนนะครับ
Okay.
ดูดูว่าใครจะหนีทันหรือเปล่าโอ้ยนี่นี่มีใครแอบตรงนี้มีใครแอบอยู่ โอ้โหมีแอบตรงนี้ด้วย อ๋อทั้งเหรอทั้งแอบเหรอโอ้โห เนียนมากเนียนมากดูว่าเทปเกสจะเลือกเลือกใคร นี่ไปหาปุนแล้วไปหาปุนแล้ว
มินิน
โอ้เอาเรียบร้อยปุนโดนนี่ที่นี่เขามีออนเซ็นด้วยนะนี่แช่ออนเซ็นนะนี่นี่นี่ โอ้มีอ่างแช่แบบนี้เลยโอ้จริงเหรอโอ้นี่ช่วยทำงานบ้านนี่ช่วยซักผ้ากันโอ้โห นี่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 ตีฟองมาตีฟองกันต่อฟองคนคักเลยโอ้โหฟองคนคัก โอ้ย ไหนขอซานตาคลอสหน่อยสิซานตาคลอส <laughs> โอ้นี่นี่ซานตาคลอสของจริงโอ้ย เฮ้ยเราใครถอดเกงเนี่ยฮะเฮ้ยเกงใครฮะ ถอดเสื้อเสื้ออ๋อนึกว่านึกว่าใครแอบแก้ผ้าเฉย นี่มาสมทบอีกหนึ่งมาสมทบอีกหนึ่งโอ้ยสนุกสนาน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย
ว่าเรากี่คน
เกตได้คนหนึ่งเลยเนี่ยมีมีที่ว่างอยู่
เฮ้ยผมเอาขาขึ้นไม่ได้ผม
โอ้ยอ่างแตกอ่างแตก
A few moments later.
หาที่นอนกันนะครับนี่แก๊งเด็กกำลังหาที่นอนกันโอ้โหดูดินี่มาขนที่นอนกันเตรียมจะไปนอนกันเลยนะ
ฟินกับเฟ่
<laughs> นอนกันได้ใช่ไหมเนี่ยจะนอนกันนะได้นะโอเค เดี๋ยวมาดูว่าใครร้องกลับบ้านก่อนนะคืนนี้ โอ้โหนี่ครับความสามัคคีนะโอ้โห นี่ขนฟูกเตรียมไปนอนกันเลยนะเนี่ยโอ้โหอย่ามาดูกันว่าบ้านเขาจะเป็นแบบไหนนะนี่บ้านของเด็กหลังนึงเลยนะครับ อะไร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 กิ้งกือไม่เป็นไรกิ้งกือเออเออเออ กิ้งกือกิ้งกือไม่เป็นไรเต็นท์เด็กนะครับโอ้โหดูดิ โอ้โหดูแสนสบายเนี่ยกี่คนเนี่ยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคน โอ้โห
สวัสดีครับผมชื่อน้องอ้วน
อ๋อนี่ทั้งเฮ้ยมีมีน้องอ้วนมาด้วยเหรอโอ้โหนี่ตัว
น้องอ้วนของคุณ
คาปิบาร่าเหรอโอ้โหดูวุ่นวายดีมากเลยอะ จะได้นอนกันหรือเปล่าจะได้นอนกันหรือเปล่าคืนนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ โอ้จะได้นอนหรือเปล่าคืนนี้จะได้นอนหรือเปล่าแก๊งเนี้ยฮะ นี่นี่เสบียงเสบียงยันเช้า โอ้นี่มีอะไรอ่ะโอ้โห ขนมของเล่นตุ๊กตาโอ้โห
ผมลืมเอามา นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดของเด็ก
นี่ เบบี้ทีเบบี้ที
ใครเขียนเนี่ยยำยำช้างน้อยข้าวโพด
โอ้โห โอ้โหดิ
ใครเขียนสิ่งที่ดีที่สุดของเด็ก
ไหนไหนนี่เหรอ
ยำยำช้างน้อยข้าวโพด
โอ้โห เหรอโอ้โหของกินเพียบเลย
ห้องที่ดีที่สุดของเด็ก
เช้าอ่ะมีเช้ายันเช้าอ่ะ
อาเจนถึง
A few moments later.
ไม่ได้ไม่ได้วันนี้อาบน้ำเองปะ
อ้าวอะไรเหรอ
ข้างบนหัวไทยคือคำว่าอะไร อ้าวแล้วถ้าไม่ใช่ลงเป่าอ่ะสามารถโกงอ่ะไม่เห็นอ่ะไม่รู้แล้ว
ไม่กลับไม่กลับโอ้โหนี่ชัด
อันนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยด้วยใครรู้ได้ใช่ใช่ใช่
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับ The Pattaya Glamper นะมินินเขามาพักกับแก๊งเพื่อนๆนะ สนุกสนานมากนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจลองมาเที่ยวได้นะ วันนี้ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับ บ๊ายบาย
The monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.
มินินฟินเฟอร์